สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะครับเนาะวันนี้พาพี่พาน้องมา ลุยป่าบัวครับหว่านแหมันมียอมอยู่ยอมหนึ่งนะครับที่มันบ่มีบัวเนาะมึงนี้เขาเจ้าก็ใส่รอบนะครับรอบสองอันแต่ว่าเป็นยังครับปลามันแล่นอยู่ข้างนอกหลายอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวมาจอบบอดน้ำกันครับแดดกับเปรี้ยงๆไปหาปลาไปกินแรงกันพี่น้องครับไปลุ้นน้ำกันครับว่ามันจะได้ปลาพอไปกินแรงมาแล้วครับเนาะไปครับ มีไพ่อยู่พี่น้องแต่บ่รู้ว่าทันบ่ทันเนาะเพราะว่าขี้ตมมันเลิกครับเดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะข้าวครับเดี๋ยวตีนแหไปแล้วครับพุ่นน่ะไพ่กุ้มๆเต็มแหแล้วพุ่นน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้พุ่นน่ะครับเห็นบ่ ไพ่จวดๆเต็มแหเลย เดี๋ยวค่อยลงงมครับปล่อยให้มันแลนก่อนขี้ตมมันเลิกโพด มีไพ่อยู่พี่น้องมีไพ่อยู่ เดี๋ยวว่าขี้ตมมันเลิกเนาะเราจะปล่อยให้มันแลนก่อนครับปลามันแลนก่อน มีพี่น้องมีอาจจะเป็นปลานิ่นครับ ออกแล้วป่ะ โอ้ พอแล้วพี่น้อง ปลานิ่นนี่เรียบ โอ้นี่พี่น้องปลานิ่นใหญ่ โอ้ <laughs> ตัวใหญ่เลย มันครับ โอ้ นี่ครับปลานิ่นตัวใหญ่เลย โอ้ยตัวเดียวคุ้มแล้วนี่ ตัวใหญ่ โอ้โห เดี๋ยวเอาไปใส่ถุงก่อนครับเดี๋ยวหลุดมือเขาจะโชว์อะไรเนาะนี่ครับนี่ตัวปลาครับ จะ นี่ครับพี่น้องถุงใส่ปลาหน่อยไปเลยครับตัวเดียวเต็มถุงไงฮะนี่ครับ มันครับไปเดี๋ยวงมต่อครับเพื่อนมีอีกเนาะ ไปพี่น้องใส่ถุงมันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวงุ้มต่อเพื่อนมีอีกนะครับแต่ว่าเห็นมันไพ่อยู่ตัวเดียวเนี่ยครับคิดว่าบ่ทันพร้อมเนาะตอนมันไพ่ที่แหลมไพ่อยู่เผาแหครับ ผมมันเลิกครับ เพื่อนมีครูเพื่อนฟุก <laughs> มิดซีรีส์เหรอพี่น้องมีตัวเดียวแหละครับเดี๋ยวขึ้นแหมันครับไปจอบไหมเนาะ เอา พี่น้องเดี๋ยวสางแหก่อน <laughs> เบิ่งสภาพแห สางแหเราต้องคอยมาจอบต่อแล้วเนาะ โอ้ให้แหน่อยู่พี่น้องบ้านแหบานแรกได้ปลาเลยเนาะดีก็แห้วนะครับเนาะมาจอบต่อครับพี่น้องครับ โอ้ โทรศัพท์ก็ฮ้อนเร็วครับกล้องก็ตัดไว้คืออย่างนี้ครับ บ่รู้ว่าสิถ่ายได้โดนไปไหนเนาะ ลองลุ้นจักเทื่อครับ มองกลางๆนั่นมันเป็นโขดไส้พี่น้องเมื่อกี้ปลาขึ้นโตบักใหญ่เนาะว่านแหบ่ถึง <laughs> บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวจอบอีกเดี๋ยวมันก็มาอีกครับมันไล่กันอยู่นี่แหละมองน้ำลึกๆมองนี่ครับมันมีแอ่งน้ำลึกมองเดียวเนาะที่บัวบ่ขึ้นนี่นะครับ โอ้ ลูกปลายังไล่กันพี่น้องลองบานมึง ท่านปลาบ่เนาะพี่น้องเนาะคือมีซีรีเนาะเดี๋ยวลองงมเบิ่งกันครับถ้ามันบ่มีก็จะได้ฮื้อแฮเนาะ นี่ครับตรงนี้มันเป็นเนินทรายครับพี่น้องนี่ ปลามันแล่นอยู่นี่ โอ้บ่คือดอกพี่น้อง พี่ซีรี แห้วแห้วแห้วปานนี้แห้วสองรอบแล้วเนาะสองรอบรอบหนึ่งบ้านประทันปลาเนาะ เอาครับพี่น้อง แห้วสองรอบติดแล้วเดี๋ยวจอยเบรกเทือนะครับเนาะตอนนี้มันเริ่มแรงแล้วนะครับ จอยเบรกเทือหนึ่ง ได้บ่ได้ก็สร้างมันเถอะมันแล้วแหละครับได้ปลานิลใหญ่แล้วแหละมื้อนี้เนาะคุ้มแล้วไปไปครับจอยเบรกเทือหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องสรุปผลงานมื้อนี้ครับได้ตัวเดียวนี่แหละแต่ตัวใหญ่เติบไปเลยพี่น้องเนาะตัวใหญ่เลยเดี๋ยวเทียบก็ฝ่ามือเบิ่งครับ เบิ่งครับ เบิ่งพูดน่ะ ตัวใหญ่ครับพี่น้องเดี๋ยวตัวเดียวคุ้มแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยพอกันไว้คลิปหน้านะครับ ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ได้ปลาตัวเดียวนี่นะครับเนาะตัวเดียวก็คุ้มนะครับตัวใหญ่เติบนะครับเนาะตัวใหญ่เติบด้วยครับก็ขอบคุณสมุททุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ถ้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วนะครับแล้วค่อยพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ